กฎพื้นฐานการทำแอนิเมชัน กฎการกระดอน เป็นพื้นฐานที่เกี่ยวกับการกระดอน กระเด้ง กระโดด สปริง โดยที่เราต้องเข้าใจถึงคุณสมบัติของวัตถุนั้นเสียก่อน กฎของการกระดอนนั้นจะมีเรื่องของ slow in slow out เข้ามาเกี่ยวข้อง จะสังเกตได้ว่า จะมีแรงโน้มถ่วงที่ไวก่อนถึงพื้น และให้รู้สึกถึงการแนบติดกับพื้น โดยที่วัตถุมีการกดลงกับพื้น และขยายตัวออกโดยที่มีปริมาตรยังคงเดิม และจะพุ่งออกไปทันที กฎนี้จะประยุกต์ใช้กับการกระโดดของคน สัตว์ สิ่งของ มาดูภาพกันเลยครับกฎการสะบัด การสะบัดจะมีความซับซ้อนในเรื่องของ slow in slow out และการดีเลย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดีเลย์คือการชะลอการเหวี่ยงที่มีแรงผลัก แรงต้าน ในการแสดงก็จะใช้หลักการนี้ด้วย เช่นการกลับตัวก็จะมีการเหวี่ยงของแขน กฎของการสะบัดนี้จะประยุกต์ใช้ได้กับการสะบัดทั้งหมด ตั้งแต่แส้ ต้นหญ้าพลิ้วไหว ผ้าสะบัด ผมต้องลม แม้แต่การเหวี่ยงแขนเป็นต้น หนึ่ง ตัวอย่างการแอนิเมตการสะบัดต่างๆสอง ตัวอย่างจะมีลักษณะแบบนี้ครับหรือจะนำมาประกอบการเคลื่อนไหวของร่างกายก็ได้ กฎเดินแล้ววิ่งสำหรับกฎนี้จะสังเกตได้ว่าในงานแอนิเมชันทุกๆเรื่องตัวละครจะต้องมีการเดินและวิ่งเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างปฏิเสธไม่ได้ ดังนั้นกฎนี้จะเป็นกฎที่สำคัญมากกฎหนึ่งในการแอนิเมต การเดินและวิ่งนั้นจะต้องสังเกตตามคุณสมบัติของตัวละครต่างๆ เช่น คนหนุ่ม คนแก่ และเด็ก จะมีจังหวะการเดินที่ไม่เท่ากัน แต่ในการศึกษาครั้งนี้จะอธิบายแนวทางและหลักการที่เข้าใจง่ายของคนเดินปกติทั่วไป คือ การก้าวหนึ่งก้าวจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสาม รูป ในระบบ ยี่สิบห้า เฟรมต่อวินาที ดังนั้นการก้าวหนึ่งก้าวก็จะใช้เวลาครึ่งวินาทีโดยประมาณครับ มาดูตัวอย่างการแอนิเมตกันเลยครับ การเดิน น้องๆจะต้องทำ pose ให้ได้สาม pose นะครับ ได้แก่ เมื่อได้ pose ทั้งหมดที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนำมาวางไว้ใน keyframe ดังนี้นะครับ แล้วก็จะได้แอนิเมชันการเดินแล้วครับ การวิ่งครับ สำหรับแอนิเมชันการวิ่งก็จะคล้ายกับการเดิน เพียงแค่ลักษณะของ pose จะต่างกันเล็กน้อย การวิ่งก็จะมี pose หลักสาม pose เช่นกันนะครับเมื่อได้ pose ทั้งหมดที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนำมาวางไว้ใน keyframe ดังนี้นะครับ แล้วก็จะได้แอนิเมชันการวิ่งแล้วครับกฎของการยกของหนัก เรื่องของน้ำหนักเป็นสิ่งที่ยากสำหรับการแอนิเมตให้ดูมีน้ำหนัก เพราะในโลกของแอนิเมชันนั้นเป็นโลกที่ไร้น้ำหนัก แล้วจะทำอย่างไรให้ดูมีน้ำหนัก แต่ผมก็มีหลักการที่เข้าใจง่ายๆ มาเริ่มกันเลยครับ ตัวอย่างแบบที่หนึ่ง การยกของอยู่กับที่ จะมี pose หลักอยู่สี่ pose นะครับ คือ ท่าแรกจะเป็น pose ก่อนการยกท่าที่สองจะเป็นการเตรียมจะยกแล้ว ท่าที่สามจะเป็นการโพสการออกแรง จะสังเกตว่าลำตัวจะเอนไปด้านหลัง หัวไหล่ตึงสุดแขนตรง โพสนี้จะแสดงให้เน้นถึงการออกแรงต้านแรงโน้มถ่วง คือการยกของที่หนักจริงๆ ท่าที่สี่คือ โพสที่สามารถยกขึ้นมาได้แล้ว จะสังเกตของโพสนี้คือ ลำตัวเอนไปด้านหลัง หัวไหล่ยกสูง และแขนเหยียดตรึง ในช่วงโพสที่สามและสี่ timing ที่จะมาใช้จะมีลักษณะ slow in fast นั่นก็คือในตอนที่ยกตัวขึ้นจะค่อยๆช้า จะให้ดูเหมือนการออกแรงที่หนักมาก หลังจากนั้นพอยืนขึ้นก็จะเป็นการผ่อนน้ำหนักลงเพื่อยืน โดยใช้ timing เร็วขึ้นนิดหน่อย กฎการสะดุ้ง The Take จะเป็นลักษณะของการสะดุ้งที่ทำให้เกิดความน่าสนใจ และจะสามารถสร้างความรู้สึกสนุก ตลก และไม่ซ้ำซากจำเจ ในกฎนี้จะใช้ได้หลากหลายในทุกๆช่วงอารมณ์ของตัวละคร เช่น อารมณ์ดีใจ อารมณ์ตกใจ มาดูตัวอย่างกันเลยครับ The Take จะมีโพสที่สำคัญสี่โพสครับ ได้แก่ หนึ่ง โพสมองเห็น สอง โพสหลับตา สาม โพสตกใจหรือสะดุ้ง สี่ โพสผ่านพ้นไป โดยปกติแล้วการใช้ The Take ในงาน จังหวะที่ทำการแสดงจะต้องค้างที่โพสแรกสักระยะ แล้วค่อยไปที่โพสต่อไปแบบรวดเร็ว timing ก็จะประมาณนี้แหละครับ ตัวอย่างการเพิ่มลูกเล่นอีกนิดหน่อยเพื่อสร้างสีสันก็จะได้อารมณ์มากขึ้นไปอีกแบบนะครับ กฎการสนทนา Dialogue การขยับปากสำหรับการพูดของตัวละคร จะมีท่าหลักๆอยู่ไม่กี่ท่า ในแต่ละท่าของปากบางคำจะเหมือนกันอาจจะใช้ร่วมกันได้ ในภาษาอังกฤษจะง่ายต่อการขยับปากมาก แต่ภาษาที่ยากคือภาษาจีนและภาษาอินเดีย เพราะต้องหันลิ้นมาก ภาษาไทยก็จะไม่ยากเท่าไหร่ครับ มาดูตัวอย่างการขยับปากกันเลยครับ
Only saw shadows, you see, without the truth.
Did you imagine that I would let you steal it from you?
Recommending downsizing since I first got here. I even brought it up in my interview.
ครับ หลังจากที่เราเข้าใจเรื่องของรูปแบบในการขยับปากไปแล้ว เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของ Dialogue Expression กันบ้าง นั่นก็คือการเรียนรู้อากัปกิริยา การแสดงสีหน้าท่าทางต่างๆ ก็จะออกมาชัดเจน เหตุผลที่ต้องรู้ เพราะว่าจะช่วยเพิ่มความสัมพันธ์กับการใช้การพูด ที่ต้องแสดงสีหน้าท่าทางออกไปด้วยนั่นเองครับ นี้ผมจะสาธิตการทำแอนิเมชันการสนทนาให้น้องๆดูนะครับ โดยที่จะรวมทั้งสองอย่างไว้ในหน้าเดียว ไปดูกันเลยครับ
Cada cosa, cada cosa que se dijo y se mostró en la sala de ese tribunal, todas demuestran que es culpable. ¿Qué se cree? ¿Que soy idiota?
เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานการสร้างแอนิเมชันกันไปแล้ว ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะครับ น้องๆ หมั่นฝึกฝนบ่อยๆนะครับ พี่อยากจะฝากไว้นะครับ ถึงในวันนี้เราจะยังไม่เก่ง แต่ก็อย่าท้อนะครับ ค่อยๆหัด ค่อยๆฝึกฝน ทำบ่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งเองนะครับ ให้เรานึกเสียว่าความเก่งเป็นเพียงผลพลอยได้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องสนุก และมีความสุขขณะที่กำลังทำอยู่นะครับ ขอให้สนุกและมีความสุขกับการสร้างแอนิเมชันนะครับ บ๊ายบาย